เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีทำมาครับก็จะเป็นพริกจินดาแดงหกสิบกรัม พริกขี้หนูสวนสีเขียวนะครับสี่สิบกรัมกระเทียมวันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนห้าสิบกรัมแล้วก็จะเป็นรากผักชีสิบห้ากรัมอันนี้นะฮะส่วนที่จะปั่นน้ำจิ้มตัวเครื่องนะครับส่วนรสชาตินะครับก็จะเป็นน้ำเชื่อม นี่นะฮะเป็นน้ำเชื่อมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เก้าสิบกรัม น้ำมะนาวเก้าสิบกรัมแล้วก็จะเป็นน้ำปลาแท้นะฮะห้าสิบกรัม น้ำกระเทียมดองสี่สิบกรัมแล้วจะเป็นผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ผงชูรส หนึ่งช้อนชาตบท้ายด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำครับเราก็จะนำเครื่องนะครับลงเครื่องปั่นเลยนะครับทั้งหมดเลยครับ เราก็มาลงเป็นน้ำมะนาวนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำเชื่อมครับ น้ำกระเทียมดองครับ ตามด้วยเกลือครับ เราจะยังไม่ลงผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสนะครับเดี๋ยวลงทีหลังนะครับปั่น ส่วนนี้ก่อนนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เชฟชาติตัดทอนมานะครับถ้าท่านผู้ชมทำขายคูณสามคูณสี่เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เราก็จะมาปั่นกันครับ นี่นะครับอย่าให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยละเอียดจนเกินไปนะครับ เราก็มาลงเป็นผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ปั่นซ้ำนิดหน่อยพอนะครับ เท่านี้ก็พอนะครับจะมาเทให้ชมหน้าตานิดนึงครับ ให้น้ำจิ้มของเรายังพอมีความหยาบอยู่หน่อยนะครับ อืมตัวน้ำจิ้มท่านผู้ชม ใส่แก้วให้ชมแบบชัดๆนะครับ นี่ท่านผู้ชม